แล้วผีคืออะไร ผีคือพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ บันดาลให้เกิดผลกระทบถึงคนทั้งดีและไม่ดี ผีคือพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ บันดาลให้เกิดผลกระทบถึงคนทั้งด้านดีและด้านไม่ดี มีแค่นี้แหละครับผี เราจะพบง่ายๆพูดง่ายๆว่าได้ยินเสมอ คือผีสางเทวดา เนี่ยเสถียรโกเศศพยานุมานราชดลเคยเอามาใช้ ตั้งเป็นชื่อหนังสือ ทั้งหมดเนี่ยผีสางเทวดารวมแล้วคือผีนั่นแหละ ผีก็ผีสางก็คือผี คำว่าสางเนี่ยเห็นไหมแล้วพูดคู่กันคือผีสาง แล้วเราก็พูดคู่กันมาตลอดคือผีสางเทวดาเทวดาคืออะไรก็ผีนั่นแหละครับ มันคืออำนาจเหนือธรรมชาติ เพียงแต่เป็นผีแขกเพราะฉะนั้นต้องใช้ภาษาสันสกฤต
ผีแขก
ก็คือเทวดา
ครับ
ถ้าเทวดาเนี่ยมาอยู่เมืองไทยก็ผีอยู่ดีนั่นแหละ คำว่าสางเนี่ย จะเป็นคำยกย่องเหนือกว่าผีสักนิดหน่อยแต่ก็ผีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในภาษาของ พวกละวาหรือพวกลัว ก็มีคำว่าสางก่อฟ้าล้าก่อดินหมายความว่า ผี สร้างสวรรค์ สร้างฟ้าฟ้าคือสวรรค์
โอ้
ส่วนพวกละว้าเนี่ยสร้างเมือง เขาจะเปรียบเทียบของเขาเป็นคติของเขานะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสางเนี่ยมันจึงแปลว่าผีหรือเทวดาก็ได้แล้วแต่ใครจะยกย่องขนาดไหนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในระบบความเชื่อเรื่องศาสนาผีศาสนาผีเป็นระบบความเชื่อว่าผีมีอำนาจเหนือธรรมชาติ บันดาลให้เกิดปรากฏการณ์ทั้งดีและร้ายทั้งในเมืองผีและในเมืองมนุษย์
อืม
เมืองผีกับเมืองมนุษย์นะครับ เมืองผีเนี่ยมันอยู่ต่างมิติไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้มองไม่เห็นเคลื่อนไหวได้แยกส่วนได้ไม่มีเสียง อยากรู้ก็สร้างเอาเองคิดเอาเอง เมื่อเทียบความเชื่อของศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธเราจะพบว่ามันต่างกันมากนะครับต้องเทียบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะ เข้าใจคลาดเคลื่อน ศาสนาผีเนี่ยไม่มีวิญญาณนะครับ ย้ำก่อนนะศาสนาผีไม่มีวิญญาณนะมีอย่างอื่นเดี๋ยวจะบอก ไม่มีเวียนว่ายตายเกิด อย่าไปปนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เชิญเชิญอยู่นั่นน่ะวิญญาณไม่มีนะครับไม่มีวิญญาณไม่มีโลกหน้าไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเผาศพไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้าไม่มียมพบาลศาสนาผีไม่มี อย่าไปปนกัน ทุกวันนี้มันปนกันหมดแล้วผีในโลกนี้ทั้งหมดมีสองประเภทแค่นั้นแหละคือผีดีกับผีร้าย ให้คุณก็ให้โทษ ผีดีเนี่ยให้ทั้งคุณทั้งโทษ
ผีห้า
ยกตัวอย่างคือผีฟ้าผีบ้านผีเรือนผีเมืองพญานาคพญานาคอะไรพวกนี้พญานาคเนี่ยเป็นผู้พิชิตคนพาลอภิบาลคนดี
คนดีอ่า
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ให้ใช่ให้ชัด บางทีถูกเชิญมาไว้ในองค์การแช่งน้ำด้วยผีดงผีหมื่นถ้ำล้ำหมื่นผามาหนน้ำหนบกตกนอกขอกฟ้าแมนแดนฟ้าตั้งฟ้าต่อ
โอ้โห
อยู่ในองค์การแช่งน้ำเขาต้องเชิญมานี่องค์การแช่งน้ำนี่เนี่ยแต่งตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาก่อนมีกรุงศรีอยุธยา
เชิญมาหมดเลยนะ อ่า
เขาเชิญมาหมดเป็นพยาน ที่จะมาแช่งคนไม่ดีนะครับผีร้ายให้โทษอย่างเดียวเช่นผีชมบผีจะกะผีกระสือผีกระหังอันนี้เป็นผีเก่าที่สุดเท่าที่พบเป็นหลักฐาน อยู่ในกฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จหนึ่งร้อยสิบห้าปีก่อนสมัยอยุธยา ก่อนสมัยอยุธยาหนึ่งร้อยสิบห้าปีนะครับเนี่ยไอ้ผีพวกนี้มีแล้วผีชมบผีจะกะผีกระสือผีกระหัง ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับไม่ใช่ผีสมัยใหม่ไม่ใช่
มีมานาน
มีก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา เอาจริงๆอ่ะมีมาพร้อมกับคนไทยอะแหละ
อ่าแต่นี้
แต่ก็ไม่ใช่อีกเพราะชื่อทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกึ่งภาษาเขมรนะกระสือกระหังชมบจะกะเนี่ย ผีหาใครๆก็ได้ยินมาตลอดผีหา หรือคำว่าหาจะกินอ่ะ ก็คือผีหานั่นแหละ
ครับ
ไอ้นี่ก็มีมาตั้งแต่ก่อนมีกรุงศรีอยุธยาเพราะไอ้ผีหาระบาดนี่นะครับไอ้กาฬโรคระบาดเขาเรียกผีหาคนตายมาก อโยธยาถึงเจงถึงสถาปนาขึ้นมาใหม่
เป็นอยุธยา
เป็นพิธีกรรมนะครับ แต่ทีนี้เผอิญว่า คุณขรรค์ชัยกับผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในเรื่องไอ้ผีคงผีหาผีเร็วๆทั้งหลายเพราะเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เพราะฉะนั้นรายการนี้ เว้นไว้ไม่พูดถึงเอาผีที่เราค่อนข้างจะ รู้จักมากหน่อยไม่ใช่คุ้นไม่ใช่คุ้นเคยไม่ใช่ใกล้ชิดนะครับรู้จักมากหน่อยเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นอย่าทำเป็นเล่นกับผีไม่ได้หรอก ผีที่รู้จักกันดีที่สุดคือ ผีฟ้าผีดิน
โอ้อันนี้ได้ยินมาบ่อย
ผีดินเนี่ยมันรวมกับผีน้ำด้วยแต่สิ่งที่แยกชัดเจนเนี่ยคือผีฟ้าโนดอยู่ข้างบน
แยกไป
ไอเนี่ย ดาดฟ้าเนี่ยบนดาดฟ้าสำนักงานข่าวสดเนี่ยอยู่ก้ำกึ่งดินกับฟ้า
<laughs> อยู่ตรงกลาง
เพราะฉะนั้นภูเขาเนี่ยจะมีความหมายมากสำหรับคนสมัยโบราณเพราะภูเขาเนี่ยภูเขาเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างดินกับฟ้าฟ้ากับดิน
อ๋อ อ๋อเลยกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปเลยอืม
ต้องอยู่ที่สูง เพราะฉะนั้นบนยอดเขาส่วนมากเนี่ยไปดูแถวสุพงสุพรรณอะไรเนี่ย แม้กระทั่งลพบุรี จะต้องไปมี สถานที่เลี้ยงผีหรือไม่ก็ติดต่อกับเทวดาที่เขาเรียกว่าหินตรงหินตั้งอะไรพวกนี้ไง
ศักดิ์สิทธิ์
และหลังจากนั้นเมื่อพระพุทธศาสนาเข้ามาก็ไปสร้างวัดสร้างเจดีย์ไว้บนยอดเขา
ประครอบอีกที
ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องเชื่อมโยงระหว่างดินกับฟ้า มันมีนิทานตำนานเป็นจำนวนมากเช่นนิทานตำนานกำเนิดมนุษย์เนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับดินกับฟ้า ผีดินก็คือผีแห่งแผ่นดินใช่ไหมครับเช่นแบบพวกผีเรือนผีบ้านผีเมืองผีดงผีป่าผีบกผีน้ำอะไรเรื่อยเปื่อยไปเยอะแยะมากมายไปก่อนแล้วมันอยู่ด้วยกันผีน้ำก็คือผีแห่งน้ำที่เราลอยกระทงตอนเดือนสิบสองอะไร ต้องเลี้ยงผีต้องขอขมา นี่เป็นเรื่องปกติของคนนะครับ ทีนี้มันเกี่ยวกับความเชื่อของคนใช่ไหม
ใช่
ผีเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะคนไม่ใช่เทวดาไม่ได้สร้างผีคนต่างหากสร้างผีสร้างเทวดา ต้องทำความเข้าใจเรื่องคนก่อนว่าคนเนี่ยมันมีสองส่วนสำคัญเท่าๆกันคือส่วนที่เป็นตัวตนกับส่วนที่ไม่เป็นตัวตนส่วนที่เป็นตัวตนก็คือร่างกายส่วนที่ไม่เป็นตัวตนเนี่ยมันมีเรียกกันแตกต่างสองอย่างคือคือศาสนาพุทธเรียกวิญญาณศาสนาผีเรียกว่าขวัญ
อ่า จุดต่างแล้วมันมีจุดต่าง
วิญญาณกับขวัญเนี่ยที่มันก้ำกึ่งมันปนกันอยู่ศาสนาพุทธเรียกว่าวิญญาณนะครับ ศาสนาผีเรียกว่าขวัญ ศาสนาพุทธน่ะโน่นอยู่อินเดียกำเนิดมันอินเดียแล้วเรา import เข้ามา เพราะก่อนที่จะมีพุทธเข้ามาเนี่ยเราเชื่อผีเนี่ยเราเชื่อเรื่องขวัญ ถ้าไม่ทำเข้าใจความเข้าใจเรื่องขวัญเนี่ย
มันจะงง
เราจะเข้าใจเรื่องผีคาดเคลื่อน ความเชื่อทางพุทธเขาบอกผีมาจากวิญญาณ พุทธในเมืองไทยนะครับไม่ใช่พุทธในอินเดีย
อ่า
พุทธในเมืองไทย คนไทยทุกวันนี้ชื่อว่าผีมาจากวิญญาณคือส่วนที่ไม่เป็นตัวตนในความเชื่อฝ่ายพุทธ ตามคำสอนของพุทธเนี่ยมันหมายความถึงเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดในอุดมคติอุดมการณ์ของพุทธ คือหมายถึงตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดมันหมุนเวียนวนเวียนกันอยู่เนี่ยเป็นวงกลมเนี่ย ไม่มีหยุดทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง นางนาคพระโขนงใช่ไหมอ่ะเราพูดนางนาคพระโขนงนางนาคพระโขนงทุกคนก็รู้จัก เขาตายทั้งกลมตายทั้งกลมหมายว่าตายพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกไม่ใช่ตายท้องกลมนะครับท้องมันไม่กลมหรอกมันตายทั้งกลม ทั้งแม่ทั้งลูกตายพร้อมกัน เขาไม่ได้เรียกตายท้องกลมแต่คนชอบพูดเพี้ยนไปนะไม่เป็นไร แม่นาคตายวิญญาณออกจากร่างเป็นผีทั้งแม่ทั้งลูกแล้วหลอกผู้คนหมอผีปราบผีนางนาคต้องเชิญวิญญาณนางนาคใส่หม้อดินเผาเอาไปถ่วงน้
เชิญวิญญาณ
ำนี่ นี่ตามปฏิที่พูดกันอยู่ทุกวันนี่พูดกันทั่วๆไป ทีนี้เรามาตั้งคำถามอ่ะก็ไหนบอกว่าวิญญาณเนี่ยตายแล้วเกิดก็เขาไปเกิดแล้ววิญญาณที่ตายไปไปเกิดไหนไปจุติที่ไหนก็ไม่รู้อ้าวแล้วมึงจะไปเชิญอะไรวิญญาณนางนาค
อันนี้คือขวัญ
ก็มันไปจุติแล้วอ่ะ ไม่เหลือแล้ว ตอนที่นางนาคตายเนี่ยไปแล้ววิญญาณทางฝ่ายพุทธไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ไปเกิดใหม่ไปจุติใหม่เมื่อไม่อยู่แล้วมึงไปเชิญวิญญาณตรงไหนวะ แล้ววิญญาณมันจะมาได้ไง เพราะฉะนั้นมันก็เข้าใจคลาดเคลื่อนอะไรบางอย่าง
อ๋อ
นี่คือปัญหา
ครับ
ในเมื่อวิญญาณมีดวงเดียวคนตายวิญญาณดับไปจุติใหม่ทันทีจะขึ้นนรกลงนรกขึ้นสวรรค์ตามใจ ดังนั้นผีจึงไม่ได้มาจากวิญญาณเพราะวิญญาณไปจุติแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ เราเข้าใจคลาดเคลื่อนนะ
หรือเป็นเพราะ
แล้วไปถามในฝ่ายพุทธไปถามอินเดียที่มีผีไหมล่ะ
เออ
เขาก็ไม่มีนะ
อันนี้มันคือความซ้อนทับกันหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้น
ระหว่างพุทธกับผี
คำว่าผีมาจากไหนต้องตั้งคำถามใหม่ เอาที่จริงแล้วผีมันมาจากขวัญ คนดั้งเดิมในไทยดั้งเดิมหมายความว่าย้อนหลังกลับไปในอดีต เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบไกลขนาดไหนไม่ทราบ คนดั้งเดิมในไทยเชื่อว่าผีมาจากขวัญคือส่วนที่ไม่เป็นตัวตนของคนพื้นเมืองดั้งเดิมของเซาท์อีสต์เอเชีย ที่ยังไม่ได้รับศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์ตามความเชื่อทางศาสนาผีว่าคนตายขวัญไม่ตายขวัญนั่นแหละมันกลายเป็นผีคนตายเหรอขวัญกูไม่ตาย มันเพียงแต่ขวัญมันหายมันหนีออกจากร่าง แล้วมันไปไหนไม่รู้ ตามหาไม่เจอ รออยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นขวัญนั่นแหละมันกลายเป็นผีไปแล้ว ทำให้ความเชื่อของคนพื้นเมืองเซาท์อีสต์เอเชียดั้งเดิม มีสองมิติที่ทับซ้อนกันอยู่ หนึ่งก็คือโลกของคนกับสองก็คือโลกของผี เพราะฉะนั้นในความเชื่อของคนสมัยโบราณมีสองโลกทับซ้อนกัน ไม่ใช่มีโลกสองใบนะครับหมายถึงคนตายเพราะขวัญหายออกจากร่างไม่รู้ไปไหนแต่ขวัญไม่ตายกลายเป็นผีล่อนเล่ไปไหนต่อไหนไม่คืนร่างถ้าขวัญคืนร่างเชื่อว่าคนจะฟื้นแต่คนมันไม่เคยฟื้นเพราะขวัญมันไปอยู่โลกผี เขามีโลกของเขาอยู่เป็นโลกต่างมิติ มันจริงหรือเปล่า ไม่ทราบ แต่คนเขาเชื่ออย่างนั้นมีพยานมีหลักฐานไหม มี เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ก็คือ ไปดูในเอกสารวรรณกรรมโบราณเรื่องท้าวหุ่งท้าวเจือง
อ่า
คติเรื่องคนตายขวัญไม่ตายท้าวหุ่งท้าวเจืองตายเพราะถูกพวกแถนกับพวกแมนล้อมฆ่าท้าวหุ่งท้าวเจืองตาย ผีหุยขวัญท้าวหุ่งท้าวเจืองเนี่ย แล้วก็กองทัพทั้งหมดที่ถูกฆ่าตาย ไปขึ้นบนฟ้าหมดแล้วไปอยู่บนฟ้าไม่ได้ตายนะแต่ไปขึ้นไปอยู่บนฟ้าไปอยู่โลกของผีที่บนฟ้านั่น ผีเท้าหุ่งเท้าเจียงไม่ตายแต่อยู่ต่างมิติไปอยู่ในโลกของผีใช่ไหม ไปรวมพลอยู่บนฟ้า รวบรวมไพร่พลรบกระแถนบนฟ้าได้ครองเมืองสวงของพระของพระอินทร์อีกไปยึดอำนาจเนี่ยไปปฏิวัติพระอินทร์เอาเอาก็เอากระเท้าหุ่งดิเอาเรื่องนางนาคพระโขนงก็เห็นแบบแมปใช่ไหมที่ยกตัวอย่างตรงนี้แบบตายทั้งกลมขวัญออกจากร่างไปเป็นผีหมอผีเชิญขวัญใส่หม้อไปถ่วงน้ำไม่ใช่เชิญวิญญาณเขาเชิญขวัญแม่นาค
บนฟ้า วิญญาณ
ไปถ่วงน้ำ หม้อเป็นภาชนะดินเผารูปคล้ายน้ำเต้า น้ำเต้าน่ะเหมือนครรภ์มารดาคืนสู่ครรภ์มารดา นั่นวิธีคิดของคนโบราณหมายความว่าเชิญขวัญแม่นาคเนี่ยกลับคืนสู่ครรภ์ครรภ์มารดาเรื่องจะได้สงบ
กับ
นี่เป็นวิธีคิดดั้งเดิม เพราะฉะนั้นไอ้หม้อดินเผารูปร่างคล้ายน้ำเต้าเนี่ยมันมีหลักฐานของมันอยู่เดี๋ยวจะถึงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปข้างหน้า
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง